ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch กันอีกเช่นเคยเป็นคำต้อนรับที่เรียกได้ว่าทุกคนน่าจะได้ยินบ่อยแล้วนะเนาะ แล้วก็ในครั้งนี้นะฮะผมจะมาพูดเรื่องที่เพิ่งไปเจอแล้วก็เพิ่งไปอ่านมาหลังจากหาคอนเทนต์ว่าจะทำเรื่องอะไรดีวะนั่นก็คือท่านไม่ผิดนะ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำปกไง แต่ถ้าทำปกแล้วมันน่าจะขึ้นต้นด้วยการที่พูดว่าเกิดมาเร็วไปหน่อยนั่นเองครับ หรือว่าน่าจะเกิดช้ากว่านี้อีกนิดนึงนะครับสำหรับ The Matrix ทางด้าน Shawn Marion นั่นเอง แล้วก็ถ้าใครสนใจหรือว่าใครอยากฟังต่อว่า เอ๊ะทำไมมันถึงพาดหัวข้อว่าเกิดเร็วไปหน่อย หรือว่าควรจะเกิดช้ากว่านี้เนี่ย ก็เชิญตามเข้าไปฟังในคลิปได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางด้าน Hoop Life นะครับผมว่าหลายๆคนก็คงรู้จักแหละเนาะ แล้วก็ตอนนี้เสื้อบาส Slamdunk นะครับ ในเว็บของ Hoop Life เนี่ยลดนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปกดซื้อมาได้เลยนะ ซึ่งจากราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 1,290 บาท แต่ลดหน้าเว็บนะครับ คือถ้าใครไปสั่งจองหน้าเว็บเนี่ยก็จะเหลือเพียง 890 บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอีกนะครับ ว่าถ้ากรอกคำว่า Double Clutch ไว้เนี่ยก็จะลดอีกทันทีครับ 100 บาทนั่นเอง ซึ่งมีไว้เพียง 10 สิทธิ์เท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปกดได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรง description ด้านล่างนั่นเอง ถ้าใครสนใจอย่าลืมไปซื้อสินค้าทางด้าน Hoop Life ได้เลยนะครับ ผมว่าถ้าเราพูดถึง The Matrix หรือว่า Shawn Marion เนี่ย หลายๆ คนก็คงจะนึกถึง Dallas ชุดแชมป์ที่มีทางด้าน Dirk Nowitzki อยู่ใช่ไหมครับ เรียกได้ว่าปีนั้นโห ทางด้าน Shawn Marion เนี่ยเล่นได้ดีมากๆนะ แล้วก็ทั้งเขาเรียกว่าเด็กรุ่นใหม่แล้วกันวัยรุ่นสมัยผมเนี่ย24 25 ก็น่าจะจดจำ Shawn Marion ในสีเสื้อของ Maverick ได้ดีนะฮะ แต่จริงๆแล้วแกเล่นให้กับทางด้าน Phoenix Suns มาก่อน แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่แฟนบาสยุคเก่านะ คือผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมมาทันดูตอน Shawn Marion เนี่ย คือเหมือนย้ายมาทางด้านแมฟพอดีนั่นเอง ผมก็เลยแบบอ่ะลองไปศึกษาเพิ่ม ก็เลยรู้ว่า เฮ้ย แกเป็นผู้เล่นที่สุดยอดอะคือหลังๆเนี่ยช่วงปีหรือ 2 ปีที่ผ่านมา ทางด้าน Shawn Marion ครับ ได้รับเขาเรียกว่ายังไงนะคำสรรเสริญแล้วก็คำชื่นชมเป็นจำนวนมาก เอ๊ะ ถามว่าทำไมเขาถึงได้รับการสรรเสริญ แล้วก็การชื่นชมหรือว่าการพูดถึงมากขึ้น ทั้งๆที่แกก็เลิกเล่นไปแล้วนะครับ นั่นก็คือการที่แกเป็นตัวของแกเองเนี่ยฮะอาจจะงงกัน คือการที่สไตล์ของแกเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับยุคช่วงหลังนั่นเอง หรือว่าเขาเรียกว่า positionless basketball ครับ อันนี้แหละมันทำให้ทุกคนเนี่ยหรือว่าสื่อต่างๆที่อายุอย่างน้อย 30 อัพ เริ่มจะคิดถึงครับ เริ่มจะคิดถึงทางด้าน Shawn Marion แล้วก็พาดหัวข่าวหรือว่าเขียนสกู๊ปของ Shawn Marion ว่า ถ้าผู้เล่นอย่าง Shawn Marion เนี่ยเข้ามาในวงการ NBA ณตอนนี้เนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็ขึ้นเป็นระดับท็อปของผู้เล่น NBA ได้ไม่ยากเลย คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมจะขอเริ่มกับการที่แกเล่นอยู่กับ Phoenix Suns ก่อนละกันครับ คือทางด้าน Shawn Marion ถูก draft มาเป็นลำดับที่ 9 ในปี 1999 ถึง 2000 นะครับ แล้วก็ draft เข้ามาสู่ทีม Phoenix Suns เลย ทีนี้เขาก็เล่นมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าไอสิ่งที่พิเศษของเขาเนี่ยคือการที่มี Impact ต่อทีมครับ ทางด้าน NBA เนี่ยก็ได้จัดแกนะอยู่ในอันดับที่ 7 ครับของ NBA ที่มีค่า win share มากที่สุดนั่นเอง ซึ่งแสดงแล้วว่าแกเนี่ยมีอิทธิพลต่อทีมเหลือเกินนะครับ แล้วก็กับการที่แกเพิ่งเข้ามาตั้งแต่rookie แล้วก็หลังจากนั้นเพียง 4 ปีเนี่ย เฮ้ย แกขึ้นมายันอันดับ 7 ของ NBA ได้ แสดงว่าแกต้องโหดมากๆนะครับในช่วงนั้น ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยแกตามหลังอยู่แค่ทางด้านทิมดันแคน เควิน การ์เน็ต เดิร์ก นอวิสกี้ kobe bryant แชคิล โอนีล แล้วก็เทรซี่ แมคเกรดี้ ซึ่งหลายๆ คนพวกนี้แน่นอนว่าเป็นระดับ Hall of Fame ทั้งนั้น แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยที่แกเข้ามาก็แสดงให้เห็นแล้วว่า เฮ้ย Impact ของแกกับทีมเนี่ยมันมีเยอะมากขนาดนี้เลยนะเว้ย แล้วทางด้าน Shawn Marion เนี่ยนะครับก็ยังสามารถติด All Star ได้ในปี 2002 ถึง 2003 นั่นเอง ซึ่งแกเนี่ยสามารถติด All Star ก่อนที่ทางด้าน Steve Nash ครับ หรือว่ายุค 7 Second or Less ของ Mike D'Antoni เนี่ยจะเริ่มขึ้นด้วยซ้ำ อันนี้ก็ยังเป็นอีกข้อพิสูจน์หนึ่งครับ ที่แสดงว่าแกเนี่ยมีฝีมือที่ดีแล้วก็สามารถติด All Star ได้นั่นเอง แล้วก็มันอาจจะเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแกไปอีกคนหนึ่งครับ ไม่เชิงเปลี่ยนหรอกแต่ว่ามันคือการปรับเปลี่ยนการเล่นของแกแล้วกัน เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ย แกก็อาจจะเล่นตามสไตล์ของแกไป แต่ว่าพอ Mike d Antoni เนี่ยเข้ามาทุกคนก็คงรู้นะ แล้วก็ผมว่าผู้เล่นไม่ใช่ผู้เล่นสิ คนดูยุคใหม่ก็น่าจะรู้เหมือนกันว่า step การโค้ชของ Mike d Antoni เนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงนะ นั่นแหละก็คือเหมือนปัจจุบันเลยแบบว่าเล่นเร็ว ยิงเยอะยิง 3 แต้มเยอะ ซึ่งนั่นมันเปลี่ยนตัวของ Shawn Marion ไประดับหนึ่งเหมือนกันครับ แต่ทว่าสิ่งนั้นก็ทำให้ทางด้าน Shawn Marion เนี่ยแหละ กลายเป็นผู้เล่นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆ ถึงขั้นเรียกได้ว่าเป็นตัวอะไหล่ชั้นยอดของทีมที่จะลุ้นแชมป์ในปัจจุบันได้เลยก็ได้นะ ในขณะที่ทางด้าน Shawn Marion นะครับอยู่ภายใต้การทำทีมของทางด้านไมค์ดีเนี่ยครับตอนที่แกคุมอยู่ Phoenix Suns ครับไอ้ 7 second or less เนี่ยหลายๆ คนก็คงรู้นะ การ movement ball การยิง 3 แต้ม แล้วก็การใช้ความเร็วทั้งการสวนกลับ แล้วก็เล่นเร็วในการเซตบอล มันทำให้ โอ้โห ช่วงนั้นฮือฮากันมาก แล้วก็เป็นแบบระบบที่กลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจของ NBA ยุคใหม่เลยนะครับ แต่ถ้าว่าทางเอ็ดดี้จอห์นสันครับก็บอกว่ามันอาจจะไม่ work เท่าไหร่นะ ถ้ามันไม่มีผู้ชายคนที่ชื่อว่า Shawn Marion ครับ คือในตอนนั้นเนี่ยทางด้าน Shawn Marion เหมือนคนที่ผสานครับผสานแท็กติกเนี้ยร่วมกับทางด้าน Steve Nash ครับ MVP 2 ครั้งนะ แล้วก็ทางด้าน amare stoudimire คนที่ยัดห่วงได้อย่างเมามัน แล้วก็เก่งมากๆในช่วงนั้นครับ ทางเอ็ดดี้จอห์นสันบอกว่าถ้าไม่มีทางด้าน Shawn Marion เนี่ย ไอระบบ 7 second or less เนี่ยก็คงไม่มีทางที่จะทำได้ดีเลย คือตอนที่ทางแผนเนี้ย run กันอยู่ครับ ทางด้าน Shawn Marion ทำทุกอย่างให้กับทีมจริง ทั้ง rebound ทั้งการส่ง ทั้งการ kick out เวลา post play นะ แล้วก็ช่วยทางด้าน Steve Nash ในการสกรีนช่วยการ put back หรือว่าก็คือการ rebound แล้วก็ทำ second chance point เข้าไป แล้วอีกอย่างที่สำคัญฮะผมว่าอาจจะเป็น key ในหัวข้อนี้ก็คือ เขาบอกว่า it was Shawn Marion guarding five position นั่นก็คือทางด้าน Shawn Marion ครับ สามารถกันได้ทุกตำแหน่งตั้งแต่ point guard ยัน center นั่นเอง อีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญแล้วก็เราอาจจะไม่ค่อยเห็นกันนะ นั่นก็คือทางด้านเอ็ดดี้จอห์นสันบอกว่า Shawn Marion เนี่ยคือ underrated passer ครับ เพราะว่าเขามีการจ่ายที่ดี แต่ถ้าว่าทุกคนเนี่ยก็กลับไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้าน Shawn Marion เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทีมในสนามที่สุดยอดคนหนึ่งฮะ ทางด้านอัลแมคคอยนะครับ ก็แกก็ยังได้บอกว่าถ้าจะมองไปใน stat เนี่ย ก็คือแกทำได้ทุกอย่างครับ ทั้งการทำแต้ม ทั้งการ rebound ทั้งการ assist ต่างๆ คือ Shawn Marion เนี่ยอยู่ในทุกพื้นที่ของเกม อยู่ในทุกพื้นที่ของในสนามเลย แล้วเนี่ยแหละฮะ คือทำให้ทางด้าน Shawn Marion เรียกว่าเป็นอีกคนนึงแล้วกันที่เป็นตำนานของ Phoenix Suns แล้วก็ถ้าจะให้เราพูดในปัจจุบันนะ ใครเคยเล่นแฟนตาซีบ้างไหมแฟนตาซี Basketball หรือว่าถ้าใครชอบดูพรีเมียร์ลีกเนี่ย เราเล่นพรีเมียร์ลีกแฟนตาซีเนี่ย ก็คงจะรู้ว่าไอการได้แต้มของในเกมแฟนตาซีครับ มันคือการที่ไอผู้เล่นตัวจริงๆอ่ะแม่งทำแต้มได้เยอะ อย่างถ้าฟุตบอลก็คือการยิงการส่งให้เพื่อนใช่ไหม ส่วนทาง NBA Fantasy อย่างเงี้ย ก็จะเป็นการยิง การ rebound การ assist ถ้ายิ่งได้เยอะไอแต้มที่เราเลือกผู้เล่นตัวคนนี้มาเนี่ย ก็จะมีแต้มที่เยอะสู่ทีมเราเหมือนกัน ซึ่งทางด้าน Shawn Marion ครับ มันก็เหมือนอย่างนั้นแหละ คือตัวเลือกชั้นดีเลยครับ ที่หลายๆ คนจะเลือกไว้เป็นตัวเลือกแรกครับ เพราะว่าเขาทำได้ทุกอย่างจริง แล้วในทุก category ของแกเนี่ย มันก็ไม่ได้น้อยๆเลยนะฮะในการทำของแก เพราะฉะนั้นในแต้มที่ได้มาเนี่ย มันก็จะเยอะตามแกขึ้นมาไง โอ้โหเรียกได้ว่าพออ่านมาถึงตรงนี้นะ ผมก็เริ่มที่จะสนใจทางด้าน Shawn Marion มากขึ้นเว้ย แล้วแบบ เฮ้ย ไอการที่ดูทางด้าน Dallas Mavericks ในปี 2011 คว้าแชมป์เนี่ย แสดงว่ามันเป็นเคมีที่ลงตัว มันคือการมีเขาเรียกว่าไงมีตัว defender มีตัวที่ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างจริงของทางด้านแมฟนั่นคือ Shawn Marion นะฮะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้นะ ผมก็คงคิดว่า เฮ้ย น่าจะอยากดูวิดีโอการเล่นของทางด้าน Shawn Marion แล้วล่ะ แต่ถ้าว่า ผมเนี่ยไม่สามารถเอาคลิปมาได้นะครับ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นั่นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description นี่แหละก็ประมาณ 3-4 ลิงก์นะ ให้ทุกคนกดไปดูพร้อมกับฟังเลยก็ได้ อ่ะ ทีนี้ทางด้านอัลแมคคอยครับ ก็คือเหมือนจะพิสูจน์แล้วนะว่าแกพูดถูกทางด้านอัลแมคคอยคืออะไรครับเขาคือ announcer ที่สนามของซันเนี่ยแหละครับ ก็คือคนที่คอยดูผู้เล่นหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยุคเล่นผ่านไปครับ แล้วก็สิ่งที่ proof ว่าเขาถูกคืออะไรครับ มันคือสถิติครับ จริง ๆ โห คือผมเนี่ยตอนนี้นั่งดูอยู่สถิติคือมันเยอะมาก แต่เอาเป็นว่าแค่ใน regular season ละกันเนาะของที่แกเล่นอยู่กับ Phoenix Suns เดี๋ยวผมจะไล่สักประมาณ 5 ข้อครับ คือแกเป็นที่ 1 ในการทำ double double นะครับ ถึง 343 ครั้ง เป็นที่ 4 ในการทำแต้มของ Phoenix Suns ครับ 12,134 ครั้ง เป็นที่ 2 ของการ rebound นะ 6,616 ครั้ง แล้วก็เป็นอันดับที่ 2 ในการ steal 1,245 ครั้ง แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ คือเป็นที่ 3 ในการบล็อก 894 ครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ทางด้าน Shawn Marion เนี่ยมี stat เยอะมากกว่านี้มากๆนะ ที่มันไล่มาแต่ว่าผมไม่อยากจะให้มันน่าเบื่อเกินไปนะครับ ผมเลยแบบอ่ะลดไว้ก่อนละกัน แต่นี่ก็คือแสดงถึงความสุดยอดของทางด้าน Shawn Marion ได้พอสมควร และนี่ผมยังไม่นับทางด้าน Advanced Stat ครับ ทางด้าน Advanced Stat คืออะไรก็คือแบบพวก Box plus minus พวกเขาเรียกว่าไง value over replacement player อะไรอย่างเงี้ยที่มันเข้าใจยากครับ แต่ว่าทางด้าน Shawn Marion เนี่ยเรียกได้ว่าติดอันดับ top ของ Phoenix Suns เยอะมากเลยนะ แบบเป็นที่ 1 ที่ 2 อย่างเงี้ยบางทีก็น้อยกว่าทางด้าน Hall of Fame ครับ อย่างทางด้าน Charles Barkley ด้วยซ้ำนะ คือแบบทางด้าน Shawn Marion ทำทุกอย่างให้กับ Phoenix Suns แล้วจริงๆ ทางด้าน Shawn Marion เนี่ยตั้งแต่เข้ามาในลีกนะครับ แกก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับรุ่นพี่ที่อยู่ในทีม Phoenix Suns ได้อย่างรวดเร็วนะ นั่นก็คือทางด้าน Rex Chapman นั่นเอง คือในปีแรกที่ทางด้าน Shawn Marion เข้ามาเนี่ย Rex Chapman ครับ แกเล่นเป็นปีสุดท้ายครับ แต่ทว่าก็ได้ฝึกซ้อม scrimmage ต่างๆ ในสนามด้วยกันครับ แล้วก็บอกว่าโห Shawn Marion เป็นคนที่พลังไม่เคยหมดนะ แกใส่ทุกดอกวิ่งขึ้นวิ่งลง แล้วก็เหมือนจะมีครั้งหนึ่งครับทางด้าน Rex Chapman เนี่ยโยน alley-oop ให้ทางด้าน Shawn Marion แล้วเขาก็เป็นคนโยนเองแล้วก็คิดเองว่า โอ้โห ลูกนี้แม่งสูงเกินไปว่ะ แบบไม่น่ารับได้แล้วก็น่าจะเป็น out of bound ครับ แต่ว่าทางด้าน Shawn Marion ครับกลับกระโดดได้โคตรสูง แล้วก็จับบอลนะฮะกด dunk ลงมาทีเดียวครับแล้วทางด้าน Rex Chapman เนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่า โอ้โห เราเลยเรียกเขาว่า The Matrix ครับ ก็คือแบบทั้ง athleticism หรือว่าคือไอ้พวกความแบบสุดยอดทางร่างกายของเขาต่างๆ รวมถึงแกเป็นผู้เล่นที่อเนกประสงค์ใช้ได้หลากหลายแบบนี่เลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ชื่อนี้ทางด้านเคนนี่สมิธเป็นคนตั้งให้นะครับ แล้วก็เป็นเพราะอย่างเงี้ยแหละ ทั้งความ athletic ของแก ทั้งแบบความที่แกเล่นได้หลายพื้นที่ในทีมมากๆ มันก็เลยนำมาสู่ชื่อ The Matrix นั่นเองที่เป็นฉายาของแกตั้งแต่ปี rookie เลยนะ ทางด้าน Shawn Marion เนี่ยก็ยังมีพวกรางวัลส่วนตัวนะฮะที่ติดตัวแกมาอยู่บ้างนะ นั่นก็คือการที่แกติด All Star ถึง 4 ครั้งอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมติด All NBA Selection ครับ 2 ครั้ง เป็น Western Conference Player of the Week เนี่ยถึง 6 ครั้ง แล้วก็ Western Conference Player of the Month นะครับอีก 1 ครั้ง ซึ่งไอ้ครั้งนี้มันคือการที่แกได้หลังจากได้ NBA Champion ในปี 2011 ไปแล้วนั่นเองนะ กับทางด้าน Dallas Mavericks แต่ว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่สามารถบอกความสุดยอดของแกได้ทั้งหมดจริงๆ เวลาแกก้าวลงมาในสนามครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้เปิดวิดีโอดูเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่าแต่ละอย่างที่แกทำบนคอร์ตเนี่ยที่ผมบอกว่าไอ้พวกสถิติ ไอ้พวกเขาเรียกว่าไง ไอ้ความสำเร็จที่ติด All Star บ้างไรบ้างเนี่ย มันอาจจะบอกได้ไม่หมด นั่นคืออะไรครับ อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกครับ ทางอัลแมคคอยเนี่ย ก็บอกไว้เลยว่า โอ้โห ทางด้าน Shawn Marion เป็น complete player หรือว่าเป็นผู้เล่นที่ทำได้ทุกอย่างจริงครับ แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่การ offense เนี่ยหรือการบุกยากที่จะกันจริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงการบุกก่อนแล้วกันครับ คือทางด้าน Shawn Marion เนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนทุกอย่างใน NBA ไปครับ มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะ แต่อารมณ์เปลี่ยนอย่างเงียบๆแล้วกัน เพราะว่าแกเนี่ยสูงเพียง6ฟุต7เท่านั้นครับ แต่ว่ามันเป็น nightmare ครับ ทางด้านสกอตต์วิลเลียมเนี่ยได้บอกไว้เลยว่ามันเป็น nightmare มากสำหรับ power forward นะ หรือตำแหน่งที่เป็นตำแหน่ง 4 เนี่ย เพราะว่าทาง Shawn Marion คือสามารถทำได้ทุกอย่างครับ แม้ว่าเขาจะตัวเล็กกว่านะ แกสามารถบุกด้วยความเร็ว เข้าไปตันได้ เข้าไปชนได้ เข้าไปทำได้ทุกอย่างครับ รวมถึงทางด้านสกอตต์วิลเลียมเนี่ยก็ยังได้เสริมอีกว่า แล้วคุณนึกดูว่าไอตัวที่ใหญ่กว่าเนี่ยอย่างตำแหน่ง power forward เนี่ยยังเอาความใหญ่แล้วก็ความคล่องแคล่วของทางด้าน Shawn Marion ไม่อยู่ แล้วนับประสาอะไรครับกับผู้เล่นตำแหน่ง small forward นะที่เรียกได้ว่าอ่ะถ้าปกติใช่ไหมตัว small forward ก็จะเล็กกว่า power forward อยู่แล้วทางด้าน Shawn Marion ครับมีการ bounce หรือว่ามีการกระโดดที่สูงมาก เพราะฉะนั้นการที่แกเล่นเนี่ยมันทำให้สามารถชนะ small forward แบบ typical คนอื่นได้สบายๆเลยครับ แล้วก็มันเป็นปัญหาอย่างมากนะของเกมรับฝ่ายตรงข้าม ทีนี้ขอกลับมาทางพูดทางด้านของอัลแมคคอยหน่อย คือเขายังได้บอกอีกว่าทางด้าน Shawn Marion เนี่ยไอ้ที่บอกว่าเป็น complete player ทำได้ทุกอย่างเนี่ยมันได้จริงไหมครับ จริงๆครับ คือทั้ง outside ทั้ง inside นะ คือไอ้ outside เนี่ยแม้ว่าเราจะเห็นแกมีท่ายิงแปลกๆ แล้วก็ชอบไปล้อเพื่อนแบบที่ยิงไม่เป็นบางคนเนี่ยแบบว่า เฮ้ยมึงยิงเหมือน Shawn Marion เลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าว่าไอ้พวกนั้นแหละครับ มันสามารถสร้างปัญหาให้กับทีมฝั่งตรงข้ามได้อย่างดี แม้ว่าเปอร์เซ็นต์การยิง 3 ของแกที่อยู่ใน Phoenix Suns เนี่ย มันจะประมาณ 34 นิดๆนะ แต่ถ้าว่ามันก็โอเคแล้วสำหรับการที่จะกระจายความเสี่ยงครับสมมุติเล่นอยู่ใน 7 second or less ใช่ไหมแล้วเป็นตัวยิง 3 แต้มทางด้าน Shawn Marion เนี่ย ก็ยังสามารถถ่างโซนเข้าไปได้อีก ข้ามได้อีก dunk ได้อีก rebound ได้อีก เนี่ยแหละครับ คือความสุดยอดของ offensive นะ ของทางด้าน Shawn Marion ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งหัวข้อครับนั่นก็คือการ bounce ของแกหรือว่าการกระโดดของแก อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าแกเนี่ยเป็นผู้นำของซันนะในการทำ double double ใช่ไหมแล้วก็เป็นอันดับ 2 ในการ rebound ครับ ถามว่าสิ่งนั้นมาจากอะไรครับ แกสูงเป็น6ฟุต7แต่ว่าความเร็วของแกครับ ความคล่องของแก มันทำให้แกเนี่ยสามารถเก็บ rebound ได้ดีมากๆนั่นเองครับ แกกระโดดเย้ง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 อยู่นั่นแล้ว แล้วก็เหมือนทางด้านสตีฟฮันเตอร์ครับผู้เพื่อนร่วมทีมเก่าครับ เคยบอกว่าไม่ต้องเรียก call ครับ ไม่ต้องเรียก play สำหรับเขาเลย เพราะว่าเขาจะอยู่ทุกที่จริงๆ เขาเนี่ยสามารถเก็บทางด้าน offensive glass ได้ดีมากๆนะ นั่นก็คือการ rebound เกมบุก คือการ rebound เกมบุกของทางด้าน Shawn Marion เนี่ยมีค่ามากๆสำหรับทีม แล้วก็สามารถสร้าง second chance point ของทีมได้เยอะมากๆทีเดียวครับ รวมถึงการวิ่งของแกเนี่ย โอ้โห วิ่งเขาทางด้านสตีฟฮันเตอร์ครับ ตลกตรงที่เหมือนเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่า he runs the floor like a deer ครับ ก็คือวิ่งเป็นกวางอ่ะ คือวิ่งแบบปุ้งเข้าไปไปไปมามาเกมรับเกมรุก แกเอาหมดรวมถึงการ catch a lob หรือว่าการ alley oop เนี่ยแหละครับ ที่แกทำได้ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะ แล้วก็ไอการเล่นแบบนี้แหละครับ ที่รวดเร็วคล่องแคล่วมันทำให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมันดูช้าไปครับ แล้วมันก็ยิ่งสมฉายากับคำว่า The Matrix ของแกมากๆ ที่คนอื่นเนี่ยจะกลายเป็นช้าไปเลยแล้วแกเนี่ยดูเร็วขึ้นมาทันตาเห็น ส่วนทางด้านอดีต GM อย่างเจอร์รี่โคลันเจโลนะครับ ก็ยังได้บอกว่าเขานี่แทบจะเป็นผู้เล่นที่มี second jump เร็วมากที่สุดใน NBA ครับ second jump คืออะไรฮะ second jump คือการที่ทางด้าน Shawn Marion เนี่ยโดดลงมาปุ๊บ อ่ะ กูกระโดดขึ้นปั๊บ ถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกภาพของทางด้านเดนิสรอดแมนเอาไว้ฮะไอการที่สู้ rebound แบบไม่ถอยเนี่ยแหละ รวมถึงการ second jump ของการบล็อกครับ คือปุ๊บอ้าวไอ้เชี่ยแม่ง pump fake กูมา กูต่ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ครับคือสิ่งที่ทางด้าน Shawn Marion ถนัดมากๆนะ แล้วก็กลายเป็นว่าจุดเด่นของเขาจริงๆนะ คือพวกเรื่องนี้แหละ การ defense การ block shot นะ แล้วก็การที่เก็บ rebound ได้เยอะมากๆจริง ทีนี้มาถึงทางด้านเกมรับบ้างครับ คือทางด้านอัลแมคคอยเจ้าเดิมเนี่ย ก็ยังได้บอกว่าทางด้าน Shawn Marion ครับ สามารถป้องกันได้ทุกตำแหน่ง คือเขามีความ athleticism ที่ดีมากๆนะ แล้วก็เป็นในการสวนทางกันครับ คือผมได้บอกแล้วใช่ไหมว่าทางด้าน Shawn Marion เนี่ยสามารถเล่นเกมบุกชนะได้ทุกตำแหน่ง แน่นอนครับว่าในเกมรับเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถชนะแกได้ง่ายๆเหมือนกันครับ เพราะว่าแกเนี่ยมีบาสเกตบอล IQ ที่เยอะมากๆนะ มีแขนช่วงแขนที่ยาว มีการสไลด์ที่เร็วนะ แล้วก็มีความหนาของตัวอีก โอ้โห เนี่ยมันคือครบสูตรของผู้เล่นการป้องกันเลยนะ เอาจริงในช่วงนี้ ถ้าใครๆนึกไม่ออกก็ลองนึกถึงเดรมอนกรีนครับ ที่ มีความคล่องตัวที่มากกว่าในเกมรับ แล้วก็มี Basketball IQ พอๆกัน อันนี้แหละครับคือสิ่งที่ทางด้าน Shawn Marion มี แล้วก็ทางด้านแบบไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นตำแหน่ง 5 นะอย่างทิมดันแคนเดิร์กนอวิสกี้หรือว่าใครก็ตามเนี่ย แทบจะโดน Shawn Marion บล็อกแล้วก็อัดใส่มาทางนั้นเลยครับ คือนี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะว่าเฮ้ย โอ้โห ถ้า Shawn Marion เนี่ยขยับเกิดมาช้าอีกนิดหน่อยเนี่ยแล้วมาเล่นในปีนี้ หรือว่าเขาเรียกว่าในช่วงนี้แล้วกัน มันน่าจะน่าสนใจมากเลยทีเดียว แล้วก็ทางด้านเพื่อนร่วมทีมของแกเนี่ยที่เก่งใต้แป้นเอามากๆนะครับ อย่างทางด้าน amare stoudimire เนี่ยก็ยังได้บอกไว้อีกว่า โอ้โห แกเนี่ยเป็นฝันร้ายเลยนะ <laughs> ของทางด้านทั้งตัวสตอดิไมล์เองแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในลีกนะครับ แล้วก็ยังมีสถิติอีกฮะว่าตั้งแต่ปี 2003 ถึง 2007 เนี่ย Shawn Marion เป็นผู้เล่น NBA คนเดียวครับ ที่สามารถทำสถิติได้ว่า 150 steal แล้วก็ 100 บล็อกเป็น 4 straight ฮะ หรือว่าคือ 4 ฤดูกาลติดต่อกัน ซึ่งมันมีก่อนหน้านั้นครับ ที่มีคนสามารถทำได้ 3 ฤดูกาลติดต่อกันครับ ก็คือแค่จูเลียส เออร์วิงกับฮาคิม โอลาจูวอนเท่านั้น สถิติพวกนี้คือโอ้โหเป็นเรื่องที่ยิ่งแสดงเข้าไปใหญ่เลยว่าทั้งเกมรุกทั้งเกมรับของทางด้าน Shawn Marion เนี่ยคือสุดยอดมากๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะเป็นฝันร้ายของผู้เล่น post play ครับ คือการที่แกเนี่ยสามารถเล่นเกมรับ post play ได้ดีมากๆ ทั้งการ reach in นะไป steal ball รวมถึงการที่แกจะสามารถบล็อกลูกยิงต่างๆได้ เนี่ยแหละครับคือเกมรับของทางด้าน Shawn Marion นะ ผมว่าถ้าใครเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ชอบฟังประมาณหนึ่งนะครับ ผมก็เลยมีคำถามนิดนึงครับว่าถ้าผมอยากจะทำพอดแคสต์เนี่ยพวกเรื่องราวพวกนี้ลงไปในอย่างเช่น Spotify หรือว่าทางด้าน Apple Podcast เนี่ยใครอยากให้ทำบ้างก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะผมจะได้พอจะมีฐานในเขาเรียกว่าไงนะในโปรแกรมพอดแคสต์หรือว่าที่ใช้แค่ฟังเท่านั้นด้วยนะครับ ถ้าใครชอบอย่างเงี้ยแล้วตัวเองถนัดทางด้านการฟังใน Spotify หรือว่า Apple Podcast มากกว่า ก็ช่วยรบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ให้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านความสม่ำเสมอครับของทางด้าน Shawn Marion ไม่ว่าแกจะเล่น Playoff นะครับหรือว่าจะเล่นใน Regular Season แกก็ยังสามารถทำผลงานได้โหดมากๆ ในช่วงที่แกเล่นอยู่กับซันในตลอดชีวิตเนี่ยคือหมายถึงแกย้ายไปเล่นทีมอื่นนะ แต่ในช่วงที่แกอยู่กับ Phoenix Suns เนี่ย แกมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 18.4 แต้ม 10 rebound 1.89 steal แล้วก็ 1.35 บล็อกครับ ซึ่งนั่นมันทำให้แกไปเทียบชั้นครับ กับชาลบาสเล่ พอลไซรัส แล้วก็ดีแอนเดไอตัน ที่สามารถเป็นผู้เล่นที่จบการเล่นกับ Phoenix เนี่ย แล้วมี career เป็น double double นั่นเอง อีกทั้งแกยังเป็นผู้เล่นคนเดียวครับของประวัติศาสตร์ Phoenix Suns ที่มีค่า average นะ มากกว่า 10 แต้ม มากกว่า 10 rebound แล้วก็มากกว่า 1 steal แล้วก็มากกว่า 1 บล็อก ซึ่งเนี่ยเป็นคนแรกแล้วก็คนเดียวของ franchise history เลยทีเดียวครับ สถิติที่ผมจะเล่าเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้นะ เพราะว่ามันมีช่วงระยะเวลา 5 ปีครับ ที่แกเนี่ยเล่นอยู่กับ Phoenix Suns ตั้งแต่ปี 2001 ถึง 2006 ทางด้าน Shawn Marion ครับ มีค่า average อยู่ที่ 20.1 แต้ม 10.4 rebound 2 steal แล้วก็ 1.3 บล็อกต่อเกมเนี่ย คือทำให้แกนะครับ เข้าไปเทียบชั้นกับทางด้านฮาคีมโอลาจูวอนอีกด้วยซ้ำนะ แล้วเรื่องต่อมาครับที่น่าจะทำให้แกเนี่ยดูดีขึ้นแล้วก็แสดงถึงเกมรับแล้วก็เกม rebound ที่ดีของแกมากขึ้นเนี่ยก็คือการที่แมเรียนนะครับสามารถทำเขาเรียกว่าสถิติ 10.3 rebound แล้วก็ 1.2 3 point เนี่ย 6 ซีซั่นติดต่อกันครับ ซึ่งเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะที่จะทำได้นะครับในช่วงระยะเวลา 6 ซีซั่นติดนะ ซึ่งหลังจากทางด้าน Shawn Marion ทำไว้คนแรกเนี่ย ก็คือทางด้านเควินเลิฟแล้วก็เดมาคัสคอซินครับ รวมถึงทางด้านคาร์ลแอนโทนีทาวแล้วก็โจเอลเอมบีต่อนะครับที่มาสานต่อทางด้านสถิตินี้นั่นเอง ซึ่งเนี่ยครับเป็นเรื่องที่แกเนี่ยทำได้ทุกอย่างจริงนะ ทั้ง rebound ทั้งการยิง 3 แต้มต่างๆของแก สำหรับคลิปนี้ก็ใกล้จบแล้วนะ แต่ผมขอพูดอีก 2 เรื่องแล้วกัน นั่นก็คือตอนที่แกอยู่กับ Phoenix Suns ครับ เรื่องหนึ่งคือในปี 2005-2006 เนี่ย ทางด้าน Steve Nash กับ Amare Stoudimire ก็เล่นคู่กันมาอย่างดีใช่ป่ะ แต่ว่าในปีนี้แหละ Amare ดันเจ็บครับ แล้วก็แทบจะไม่ลงทั้งซีซั่นนะ แต่ถ้าว่าทีมก็ยังนำโดย Steve Nash ครับ แล้วก็ในปีนั้นเนี่ย Steve Nash สามารถคว้า MVP ไปได้ด้วย โดยที่ทีมสามารถชนะไปถึง 54 ครั้งนั่นเอง แล้วถามว่าไอการที่ Stoudemire เจ็บเนี่ยมันจะเกี่ยวกับ Shawn Marion ยังไงครับ เกี่ยวเต็มๆครับ คือถ้าใครได้ดูช่วงนั้นก็คงจะรู้ว่า 2 ผู้เล่นที่เรียกได้ว่าเป็นดูโอที่โหดมากๆในช่วงนั้นก็คือ Nash กับ Stoudemire ที่เล่น Pick and Roll นั่นเอง แต่ถ้าว่าทางด้าน Shawn Marion ครับ step up ขึ้นมาได้ดีมากๆ แล้วก็ทำทุกอย่างให้ทีมเหมือนเดิมครับ โดยที่จัด Career High นะ ในการทำแต้มตลอด 1 ซีซั่นเนี่ยไปอยู่ที่ 21.8 แต้ม แล้วก็มีอีกถึง 11.8 rebound รวมถึงเล่นมากกว่า 40 นาทีต่อเกมด้วยนะโหคนเหล็กชัดๆนะ แล้วก็ในปีนั้นเนี่ยทางด้าน Shawn Marion ยังติด top 10 ของการโหวต MVP นะ แล้วก็ Defensive Player of the Year อีกด้วยครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือการที่แกได้เข้าชิงกับทางด้าน Dallas Mavericks นั่นเองในปี 2011 คือหลายๆ คนก็คงเรียกว่า Miracle of Dirk Nowitzki อะไรประมาณนี้ แล้วก็น่าจะเป็นการพูดถึงว่าการเข้าชิงที่ล้มเหลวที่สุดของ lebron james แล้วกันนะ ประมาณนั้นเลยเพราะว่าอยู่กับ Big Three ด้วย หลายๆ สื่อก็เรียกได้ว่าเป็นความประสบความล้มเหลวของ LBJ ครั้งหนึ่งเลยทีเดียวในรอบชิง แต่ว่าเหมือนหลายคนครับไม่พูดถึงครับ หลายๆ คนไม่พูดถึงการที่ทางด้าน Shawn Marion สามารถกดทางด้านเจมส์เนี่ยให้เหลือเพียง 17.8 แต้มต่อเกมเท่านั้นในซีรีส์ คือแกเป็นเหมือน Kawhi Leonard ในตอนที่ฮีทเจอกับสเปอร์เนี่ยแหละฮะ คือ Shawn Marion ทำหน้าที่นั้นเลยครับ แกปิด แกกดดัน แกทำทุกอย่างด้วยไซส์ที่แทบจะเท่ากับ lebron james ความ athletic ความแขนยาว แล้วก็ความฟิตของทางด้าน Shawn Marion เนี่ย คือเป็นคนที่ประกบ lebron james ได้ดีมากๆ แต่ทว่าไม่ค่อยจะมีใครพูดถึงสักเท่าไหร่ครับ และนี่แหละครับก็คือทั้งหมดนะของพอดแคสต์ในวันนี้แล้วกันนะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆ ก็คือทางด้าน Shawn Marion สุดยอดมากจริงๆเนี่ยแหละครับทำไมถึงเป็นเหตุผลว่าผมถึงพาดหัวว่าแกเกิดมาเร็วไปหน่อยฮะ เพราะว่าไม่งั้นถ้าแกมาเล่นในยุคนี้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ฟิตสำหรับทุกทีมได้แล้ว ก็คงจะมีมูลค่าถ้าโดนเทรดนะคงจะมีมูลค่าในการเทรดเยอะมากๆเลยทีเดียว และน่าจะเปล่งประกายในช่วงที่ Basketball แบบ positionless เนี่ย คือขึ้นสู่เขาเรียกว่าเป็น era ใหม่แล้วของ NBA นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกัน ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ รวมถึงกระแทก Subscribe ให้ผมเนี่ย ถึง 10,000 ก่อนสิ้นปีนี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ทางด้าน Double Clutch เล่าไปเรื่อย ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ